ภิยาภายนอกเพื่อประเทศชาติบ้านเมืองเพื่อศาสนาเพื่อชาบันนั่นเพราะถ้าไม่มีชาติก็ไม่มีศาสนามีผพูดให้ฟังตรงๆนะลูกนะถ้าไม่ชาติถ้าไม่มีชาติก็ไม่มีศาสนาเพราะว่าอ้าวไม่มีชาติจะมีศาสนาได้ยังไงใช่ไหมเหรอเพราะศาสนาเกิดขึ้นก็ประจำชาตินั้นๆประจำมนุษย์ในชาตินั้นๆจะเป็นศาสนาไหนก็ตามก็เกิดขึ้นในประเทศชาตินั้นๆย้นงังี้ประเทศชาติจึงสําคัญ เมื iv in iv in. ่อเราอยู่ในประเทศชาตินั้นก็พึงหาวิธีการช่วยเหลือประเทศชาตินั้นๆให้ยืนหยัดอยู่และก็เจริญรุ่งเรืองมั่นคงต่อไปอย่าเป็นผู้ที่เป็นเป็นผีาลารประเทศชาติบ้านเมืองนั่นเป็นอย่างนั้นอันนี้การที่เราอยู่เราก็อยู่ได้ด้วยประเทศชาติบ้านเมืองไม่ใช่ว่าไปขุบควนประเทศชาติบ้านเมืองเขานั่นเพราะว่าเดี๋ยวนี้เราอยู่ได้พอที่จะอาศัย อาหารวันละมือ้อเพื่อปฏิบัติตนออกจากชาติคือไม่มีพบชาติอีกไม่มีบ้านมีเมืองอีกไม่ไม่มีประเทศชาติบ้านเมืองอีกนะเรียกว่าจากออกจากสมมุติวิมุตติหลุดพ้นเข้าสู่สถานที่ที่ไม่มีประเทศชาติบ้านเมืองนะที่ไม่มีชาตินั้นชาตินี้อีกคือไม่มีการ่อบพบก่อชาติอีกไม่มีชาติกําเนิดเกิดอีกตลอดนันตการนั่นที่ว่าทําลายพวกทาลายชาติ ตอนนี้เราเอาสายชาเข้าอยู่แล้วก็พึงทำตัวให้สมบูรณ์ในการที่จะดูแลปกป้องรักษาประเทศชาติบ้านเมืองให้จเจริญรุ่งเรืองและมั่นคงต่อไปมันเป็นหน้าที่ของพวกเราในสมัยพุทธกาลเขาเช่นเดียวกันดูพระเจ้าที่ไปห้ามพระวิถูลพระที่นั่นใช่ไหมหรอที่จะไปทําลายประเทศชาติน,น,นั้นพค์ก็เข้าห้ามเข้าห้ามเท่าที่จะทําได้ตามสติกําลังปัญญาคําาสติกําลังปัญญาตอนนี้หมายถึง วิบากรรมของสัตว์โลกที่พระองค์ยันเหนือสติเนน่ยกำลังปัญญาเขา็ถวมหาบริพารณ์แล้วอย่างสมบูรณ์บริบูรณ์แล้วละจะจะพูดถึงว่าคําว่าตามสติกาลังปัญญาก็คือลองดูพอที่จะได้ห้ามปรามพวกสัตว์โลกที่มีกิเลสนัตสนาอหยาบได้หรือไม่ห้ามลองดูข้างหนึ่งข้าง้องข้งฉาบห้ามไม่ไหวก็ปล่อยนั่นปล่อยไปตามกรรมของสัตว์โลกแเพราะพระองค์และพระพสงฆ์สาวกเหนือ การสร้างประเทศอีกการสร้างสร้างภพสร้างชาติไม่มีอีกนั่นงนั้นการทำที่ตภาวานาเมื่อเราจังไม่ถึงก็ต้องเปลี่ยนพยา,ยามอย่าให้ความรู้สึกนึกคิดติดตองตัวใหม่ตัวเก่าเข้าไปยุ่งในใจตัวนั้นในจิตตัวนั้นทําให้จิตเป็นปกติด้ดยคาบริกรรมมีพุโทโตธรรมโมสังโฆเป็นต้นแล้วลึกถึงความไม่เทียงของสังขาร เข้าสู่กฎพระใจรักญานเป็นอันอิจังไม่เที่ยงเป็นทุกข์ท่านประเจตมั่นถือมันเป็นอนัตตาาะทุกสิทุกอย่างไม่ใช่เรานน่นพ่อก็ไม่ใช่เราแม่ก็ไม่ใช่ของเราพอถึงกันเวลาก็เตกสลายไปตามกาลเวลาเราก็ต้องแตกสลายไปตามกาลเวลาหากไม่ใช่ของเราของเขาร่างกายนี้ก็ไม่ใช่ของเราหัวก็ไม่ใช่ของเราเมียก็ไม่ใช่ของเราลูกก็ไม่ใช่ของเราทรัพสมบัติก็ไม่ใช่ของเราพ่อแม่ก็ไม่ใช่ ของเราหากเป็นสมมุติจําเป็นต้องใช้เต่ก็ต้องอยู่ตามสมมุตินั้นๆแหนงการสร้างความคุณงามความดีกับพ่อแม่พี่น้องวงศ์ชากนาญาติลูกหล,ลานผัวเมียนั้นในสมบูรณ์ตัวนั้นถ้าไม่สมบูรณ์ตัวนั้นแล้วก็เป็นเหมือนกับสัจจะฉันนั้นการที่อยู่ในโลกมนุษย์สุดแสนที่จะประเสริฐเกิดมาพบพระพุทธศาสนานีเลิ้ประเสริฐยิ่งนัก มควรอย่างยิ่งที่พวกเราจะดูแลประเทศชาติบ้านเมืองไปพร้อมกันกับกับภาคปฏิบัติเพื่อมรรคเพื่อผลเพราะถ้าไม่มีชาติประเทศชาติที่สมบูรณ์บริบูรณ์ด้วยพุทธศาสนาเราก็หมดโอกาสที่จะพัฒนาตนเองให้เข้าสู่มาเข้าสู่ผลและก็คงไม่ได้กราบไหว้พระพุทธเจ้าเพรธรรมพระสงค์ไม่ได้ปฏิบัติตนเป็นพุทธมามากะไม่มีโอกาสที่จะเดินจงกรมนั่งภาวนาสวดมนต์ไหว้พระเพราะว่า ประเทศชาติไม่มีหรือประเทศชาตินั้น,น,นไม่มีพุทธศาสนานั่นเดี๋ยวนี้ประเทศชาติไทยก็นับว่าเป็นประเทศชาติหนึ่งที่มีพระพุทธศาสนาบ้างที่สุดจนถึง9 0้าหรือเ5บเอร์ซก็สมควรที่จะทําให้ประเทศชาติบ้านเมืองมั่นคงจเจริญรุ่งเรืองอยู่อย่างนี้ต่อไปต่อไปต่อไปนี่ก็พร้อมใจกันได้เพราะเราเอาศัยประเทศชาติบ้านเมืองอยู่ เมื่อเราเอาศัยประเทศชาติบ้านเมืองอยู่ไม่สมควรที่จะเข้าไปกุกกวนและทําลายประเทศชาติด้วยการหาเรื่องเล่คุณอุบายเพื่อเลี่ยไรยรีดไถให้บ้านเมืองล่มจมเพราะพวกเราเข้าใจอย่างนี่หาเงินความจาากควมจริงอยู่อย่างนั้นมีไหมที่อุตจ้าเข้าไปเลียอยไรหาเงินหาทองกุบบาทุกติกาในประเทศชาตินั้นไม่มีมีแต่กุบบาตุกิกาในประเทศชาตินั้นเขาใฝ่ใจเองของเขา เพราะประเทศชาติเขาจเจริญรุ่งเรืองได้บ้านคงนั่นหน้าที่ของพระสงฆ์สาวกหน้าที่ของพระพุทธเจ้าและพระสงฆ์สาวกคือเข้าไปช่วยประเทศชาติบ้านเมืองน,นั่นๆเห็นไหมเหมือนเหมือนไปสาวรีแห้งแรงพุทธเจ้าและพระสงฆ์สาวกเข้าไปช่วยด้วยการสวดมหามนตร์รนสูตรจนบ้านเมืองเขาชุ่มเย็นนั่นโลมเย็น นั่นเป็นปึกเป็นแน่นหนาเขาก็ดูแลพุทธศาสนาให้เจริญรุ่งเรืองและก็มั่นคงต่อไปนั่นมันเป็นหน้าที่ของพวกเราที่ช่วยเหลือเกื้อกูลกลันระหว่างทางศาสนาและทางโลกไม่ใช่ว่าเขาเป็นกุ้ควรดังที่เห็นอยู่ในทุกวี่ทุกวันดังที่เห็นนี่เขาเรียกว่าเป็นพวกอะไรล่ะเป็นพวกที่ทําลายศาสนาเป็นพวกที่ทําลายประเทศชาติบ้านเมืองนั่นพวกเราถ้า <c oughs> เข้าใจเรื่องพุทธศาสนาจะเป็นผู้ที่รักษาศาสนารักษาประเทศชาติบ้านเมืองทื่ทูลสถาบันเพราะพระพุทธเจ้าของพวกเรานี้เกิดในตะกูราชาพระมหากษัตริย์และมีพระราชาพระมหากษัตริย์เป็นผู้ดูแลปกป้องคุ้มครองพุทธศาสนาตั้งแต่สมัยพระพุทธเจ้าพระอ,องค์ยังทรงพระชนอยู่นั่นเห็นพระเจ้าพิพิษสารไหล่ะนั่นในครั้งแรกในการ ที่สร้างวัดวาอารามถวายพระพุทธเจ้าและพระสงฆ์สาวกแรกครั้งแรกที่มีผู้ที่เข้ารับพระราชทานไตกกาฝ้าพระพุทธเจ้าฟังเทศฟังธรรมบรรลุพระโสดาบันนี่นั่นแหละพอจะพูดถึงว่าประเทศชาติบ้านเมืองนี่เลิศดประเสรศิฐไงถ้าไม่มีประเทศชาติบ้านเมืองศาสนาก,ก็ไม่มีนะลูกหลาน,นก็พึงเปลี่ยนปยายารักษาประเทศชาติบ้านเมืองพร้อมกันไม่ใช่ว่าเอ้าจะไปทำอะไรประเทศชาติบ้านเมืองแล้วแต่ละ เรื่องของใครเรื่องของมันเห็นแก่ได้เห็นแก่ตัวเห็นแก่ดีนี่ไม่ถูกต้องทมหลักคาสอนนะพระพุทธเจ้าทําเพื่อส่วนรวมพระสงฆ์สาวกก็ทําเพื่อส่วนรวมศาสนาพุทธทาเพื่อส่วนรวมไม่ได้ทําเพื่อส่วนตัวทําเพื่อส่วนรวมทางนั้นทางนั้นไม่ได้ทําเพื่อส่วนตัวเลยนี่ไม่มีคําว่าพระพุทธเจ้าและพระสงฆ์สาวกเรียอะไรเพื่อส่วนตัวส่วนพระองค์ในการสร้างวัดวารามมีเตจช่วยโลกช่วยสงสารเท่าที่จะทําได้ ตามสติกำกำลังปัญญาของโู้ชิยานผู้ที่สั่งสมบ,บรุมบารมีมาเพื่อช่วยประเทศชาตินั้น,น,นด้วยความเมตตาด้วยพระเมตตานี่เราเป็นบุตรของพุทธเจ้าก็เห็นเหตุน,นั้นก็พึงรักษาไว้ที่พ่อเราไปทาอะไรมาไม่ใช่ว่าไปเรียออะไรทางโลกทางสงสารเขาให้เขายุ่งเหยิงวนวายไม่มีวันที่จะจบสิ้นนี่วันนี้ถือว่าก็ขเข้าฤด,ดูร้อนอย่างเต็มเม็ดเต็มหน่วยสมบุญบริบูรณ ร้อนที่สุดคือร้อนภายนอกอยากให้มันร้อนภายในใจอยากให้มันร้อนคืออยากให้มันร้อนภายในใจมันชุ่มเย็นด้วยโดยธรรมด้วยธรรมะของพทธเจ้าอยากให้มีโลคโกรธหลงเข้าไปสถิตในใจนัจ่นนั่นเมื่อไม่มีความโลคหลงความโลคความโกรธความหลงเข้าไปสถิตในใจใจก็ชุ่มเย็นหากร้อนร้อนใจเพียงขันนั่นขันนี้มันเร่าร้อนตามที่จิต มันยังยึดถือแต่ถ้าจิตมันไม่ยึดถือขันไม่ก็ไม่เล่าร้อนแต่เมื่อจิตมันอาศัยซึ่งกันและกันอยู่มันก็เล่าร้อนแต่หากต่างอันต่างจริงต่างอันต่างอยู่นะเหมือนจิตของพระพุทธเจ้าและพระสงฆ์สาวพวกที่เป็นจิตระหันรู้ว่าไก่เล่าร้อนคือร้อนก็ทราบหนาวก็ทราบส,นะสมเหตุสมผลไม่ร้อนก็ทราบไม่หนาวก็ทราบด้วยส,สมเหตุสมผลแต่พวกเรานี่ร้อนทราบทราบด้วยการยึดมั่นถือมั่นหนาวทราบทราบด้วยความจึดมั่นถือมั่นแต่พระพุทธเจ้านีน่ รู้สักแต่ว่าร้อนรู้สักแต่ว่าหนาวตามเหตุตามปัจจัยแห่งขันที่มันรับนั่นเมื่อขันนี้มันหมดคือมันทํางานไม่ได้ร้อนหนาวมันก็ยุตินั่นจิตอรหันต์ก็เข้าจู่ปหาปริเนพานในบั้นปลายสุดท้ายขันก็อยู่ตามเฉพาะขันแห่งธาตุทั้งสี่ดินน้ำไฟลมจมไปตามพื้นดินแห่งพื้นดินนี้ที่เรียกว่าธาตุของดิน แล้วก็ล่องลอยไปตามเสื้อซึมซับไปตามธาตุน้ําแล้วก็ซึมซับไปตามธาตุไฟที่ยังความอบอุ่นแล้วก็ก็จะกระจายไปตามธาตุลมนั่นดินน้าไฟลมก็อยู่ของเขาอยู่อย่างนั้นแต่จิตอรหรันผะาอ่นจิตอรหันผ่านพ้นธาตุทั้งสีไปแล้วอย่างสมบูรณ์แบบเหนือสมมุตินี่พูดถึงความเหนือสมมุติการเหนือสมมุติแต่เมื่อยังอยู่ในสมมุตินี่นั่น ต้องช่วยประเทศชาติบ้านเมืองเท่าที่จะทําได้ช่วยสถาบันเท่าที่จะทําได้ดูแลปกป้องเท่าที่จะทําได้ตามที่กำลังปัญญาของพวกเราไม่ใช่ว่าทําลายประเทศชาติบ้านเมืองทําลายศาสนาทําลายสถาบันมันไม่ใช่หน้าที่อย่างนั้นหน้าที่ของพวกเราก็คือปกป้องประเทศชาติบ้านเมืองปกป้องพระพุทธศาสนาปกป้องสถาบันทํำยังไง